โอเคนะครับมาอัปเดตกันต่อนะครับตอนนี้พี่ออมก็พร้อมกับช่วง Seoul Inside แล้วครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ คราวนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตนะคะ หลังจากที่นัมแทยอนจากวงวินเนอร์เนี่ยนะคะ ได้มีการตะโกนนะคะบอกให้แฟนคลับเนี่ยเงียบค่ะโหแฟนคลับเนี่ยค่อนข้างจะไม่พอใจเลยทีเดียวละค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในอินเทอร์เน็ตทันทีนะคะ หลังจากนัมแทฮยอนนักร้องหนุ่มจากวินเนอร์ตะโกนขึ้นมากลางเวทีเพื่อให้แฟนคลับเงียบกลางคอนเสิร์ต GS and Concert 2014 เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยนักร้องหนุ่มพยายามจะช่วยคังซึงยุนนะคะหัวหน้าวงวินเนอร์ที่กำลังจะกล่าวทักทายแฟนๆแต่ว่าแฟนๆเนี่ยกลับกรี๊ดเสียงดังจนกลบเสียงของคังซึงยุนค่ะนัมแทยอนก็เลยตะโกนออกมาว่าเขากำลังพูดอยู่นะ เพื่อให้แฟนๆเนี่ยเบาเสียงลงหน่อยซึ่งแฟนคลับก็เงียบเสียงลงทันทีละค่ะ แต่ว่าก็เกิดกระแสวิจารณ์อย่างหนักในอินเทอร์เน็ตหลังจากที่มีคลิปบันทึกภาพงานดังกล่าวออกมา และได้ยินชัดเจนเลยค่ะว่าเขาใช้วาจาที่ไม่เหมาะสมกับแฟนคลับค่ะ
그래서 여러분 열기가 너무 뜨거워가지고 와, 저희도 지금 첫 곡 불렀는데 와, 정말 오늘 열기가 뜨거워서 저희도 너무 그냥
얘기하잖아?
ล่าสุดนะคะนัมแทยอนออกมาขอโทษเหล่าแฟนคลับอย่างเป็นทางการผ่านทางต้นสังกัด YG Entertainment ค่ะว่าผมขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ในตอนนั้นผมกำลังคุยเล่นกับแฟนๆและพูดคุยกันอย่างสบายๆไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นขึ้นมา อย่างไรก็ตามผมขอโทษด้วยถ้าใครได้ยินแล้วไม่สบายใจ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆผมไม่ได้โกรธแฟนๆแต่ผมอยากจะให้แฟนๆพูดคุยกับผมแบบง่ายๆก็เลยใช้คำไม่สุภาพจนกลายเป็นปัญหาขึ้นมาผมขอโทษจากใจจริงครับผมไม่ทันคิดให้ดีก่อนผมรู้แล้วว่าคำพูดของผมแต่ละคำสำคัญแค่ไหนผมจะมาระมัดระวังมากขึ้นต่อไปในอนาคตครับ นี่แหละค่ะก็ต้องรอดูว่าหลังจากที่ออกมาขอโทษแล้วเนี่ยกระแสต่อต้านจากแฟนคลับจะลดน้อยลงหรือเปล่านะคะ